เขาต้องไปคุยก่อน
โรงพยาบาลพรเจริญ
ไปคุยก่อนซื้อถ้าเกิดมันไม่ได้กำไรแกก็เสียค่าน้ำมันซื้อ
เช้านี้พาเที่ยวพรเจริญพี่น้อง ไปส่งไก่โพดจังสิได้ซ้ำได้เนาะ
พอเจริญไปขอนแก่นโอ้พอขนาดหนูขับรถกับบอกอ้วนไปยังไปฮอดกันบายหนูออกแต่เช้าๆเนาะ
พูดแล้ว
ค่อยเหยียบแปดแสนนั่นน่ะ
โอ้
อันนี้โรงเรียนพรเจริญวิทยาขวัญใจชาวทุ่งจบอยู่นี่ละ <laughs> เดี๋ยวใกล้แรกออกได้ตัดเสาหัวมาฝังหัวโรงเรียนจังจบปะทอ <laughs> อ่ะเขาพัฒนาขึ้นหลายแต่กี้มีอาคารเดียวโคโลเนาะมีแต่ป่า สมัยนั้นมาเนาะ
ไป
อ่ะเริ่มเข้าเขตโตเมืองแล้วพี่น้องนะครับอ่ะเจริญหูเจริญตาลาย นะครับขี่จักรยานมาตั้งแต่บ้านโคกอุดมมาเรียนอยู่นี่นะครับพี่น้องจักรยานแกนหลอด พรเจริญวิทยา ทงแถวนี้ยังเป็นทงไฮทงหน้าอยู่นี่ เดี๋ยวนี้เป็นบ้านคนเบิดแล้ว เขาเขตโตอำเภอพี่น้องอำเภอพรเจริญนะครับ โอ้เจริญหลายเนาะสามสิบปีขึ้นหลังนี่เจริญนี่เลย ตึกรามแถวนี้ก็ แต่กี้มันกับห่างๆตุยตะเย็นนะเดี๋ยวนี้สร้างขึ้นใหม่แล้ว มีไฟแดงเลยแต่กี้บ่มีไฟแดงเลยเป็นสามแยกน้อยๆมีด่านตรวจพร้อม มีด่านตำรวจนำ เงือกขึ้นเงือกลงเอากอดเสาแขนไว้ อ่าเดี๋ยวนี้มีไฟแดงแล้วเนาะอ่ะแต่เลื่อนขึ้นหลายเติบแล้วล่ะ เมืองพรเจริญหรือบ้านสามแยกเก่านั่นเองพี่น้องบ้านสามแยกเนาะแต่กี้เนาะนะครับเอิ้นว่าบ้านสามแยกครับเดี๋ยวนี้ตามเมื่อเปลี่ยนเป็นอำเภอกับอำเภอพรเจริญแต่กี้ขึ้นตำบลศรีชมพูเนาะ ตอนนี้เป็นตำบลพรเจริญอันนี้คงจะเป็นสำนักงานเทศบาล อ่าที่เป็นที่เคารพนับถือของคนพรเจริญก็คือศาลปู่ซ้อนี่เองพี่น้องอยู่ไสบุล่ะร้านขายของบังเบิด <laughs> ศาลปู่ซ้อเนาะนะครับอันตัวนี้ก็เป็น หน่วยป้องกันรักษาป่าของพรเจริญนะครับหรือเฮาฮู้กันดีในงานในนำสำนักงานป่าไม้นะครับเนี่ยเพาะกาไม้แจกนี่ นะครับเอาให้เบิ่งฟังเดียวกันเดี๋ยวขากลับจะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะของพรเจริญ นะครับ มันเชื่อมต่อกันเลยบ้านพรเจริญบ้านสามแยกแล้วก็บ้านโคกอุดม นะครับพี่น้องแต่ก่อนก็ซื้อโคกอุดมซื้อต่อมามันใหญ่ขึ้นก็แยกเป็นสามคุ้มสี่คุ้มสามบ้านสี่บ้านในชุมชนเดียว นะครับบ้านโคกอุดมบ้านศรีอุดมบ้านอุดมพรอุดมสุข อ่ามีเซเว่นมีอย่างแต่กี้เป็นทงหน้าเบิดพี่น้องท่านนี่ มันมีท่อน้ำระบายน้ำอยู่นี่แหละเอิ้นเอาท่อหมาเน่าเนาะหมาตายก็ถิ่มลงแต่ท่อนี่แหละ <laughs> มาโรงเรียนยังบ่เช้าเหม็นกุบเทียบ เอิ้นท่อหมาเน่านะครับนี่ก็เป็นโรงสีไฟ นะครับโรงสีไฟคือโรงสีใหญ่นะครับโรงสีใหญ่โรงสีเขานะครับ เขาเขตบ้านโคกอุดมเนาะพี่น้องนะครับมันต่อกันเลยเป็นชุมชนใหญ่ต่อกันเป็นชุมชนเทศบาลเนาะ ตะกี้เอิ้นสุขาภิบาล ต่อมาเป็นเทศบาลนะสุขาบ่มีแล้วบัด นะครับ อำเภอพรเจริญทางสี่เลนนี่พี่น้อง บ้านโคกอุดมนะพี่น้องเนาะ บ้านโคกอุดม บ้านขวัญใจชาวทุ่งเก่าก็อยู่นี่ละเกิดอยู่นี่ละเกิดอยู่บ้านโคกอุดมนี่ละ สะพัดสะพ้อยตกไปหลายหมองหลายแก่หอบลูกหอบเต้า <laughs> หนีจากบ้านเกิดแต่ว่าเมื่อนี้สิกลับขึ้นมาบ้านเกิดใหม่ท่าน ไอ้พาไปเบิ่งไห้เบิ่งหน้านะครับเอาออกวิทย์บ้านแล้วเนาะนะครับที่เห็นนะครับคือโตอำเภอพรเจริญ
สามมือดิ จะไล่หาเงินซอยข่อยไปเด้อมือหาเจ้า นอนนะซุปข่อยที่จัดการเอง
ไม่แน่ใจว่าได้ว่าสามมือหรือจักมือเพิ่นสิโทรมาบอก
อืม
เพราะเพิ่นต้องเคลียร์งานตรงนั้นให้เพิ่นให้แล้วก่อน
ว่ามันจำ
โลตัสพรเจริญ
แล้วมัดจำแล้วเพิ่นเอาก่อน
อันนี้เป็นที่ว่าการนะครับที่ว่าการอำเภอพรเจริญ
แต่ว่าคุณเลือดละกันมาปรับน้ำมาปรับน้ำบัวหลวงบัวหลวงมาใส่ไปครับ มาใส่น้ำตาลเล็กก็ได้
เริ่มเข้าตัวอำเภอแล้วบัดนี้
ไม่เก็บดอก
พรเจริญหรือบ้านสามแยกเดิมบ้านสามแยกเก่านะครับ
เขาทำบัวตกมา ป่าเป็นตะโบอยู่น้ำใสหมด น้ำสีฟ้าลามอยู่ ป่าเป็นตะโตดำแบบ บึงมรกต เป็นจะได้ขามบ่เนาะไฟเขียวเลยเนี่ยเอ้า
คือบ่ออกข้าง
แม่มึงเอ้ย เปิดบักหนึ่งยังบักหนึ่ง เอา
ไฟเขียว
ห่วย
แยกนี้มีไฟเขียวโอ้แดง
มันคือเก่าแท้ครับผม
<laughs> มาก กำลังสิสุดไฟแดงขึ้นพอดี
ซูซูกิแครี่นะ
เคยรีบท่านมีมาอยู่นี่
นี่จะเป็นช็อปจริงๆว่าเป็นสำนักงานนี้เพราะว่าเขาตั้งจุดหนึ่งยวนบึงการกับอันของคำตะกร้าแล้วเขาก็ตั้งได้ป่ะนะเอาของคำตะกร้ามาเรียนทัวเปิดแล้วอย่างนี้
บ่ มีธนาคารนะครับ
ดีที่ไม่หมดวาน
เป็นนั้น ทงไห้ทงหน้าก็เป็นบ้านเป็นซองไปเลยแถวๆแต่กี้ไม่ได้ทงหน้าได้แถบนี่แต่ว่าเขาเจ้าตัดหน้าขาย
ไหว
นี่
เติมน้ำมัน
ลงไปนี่ก็วัดคาทอลิก วัดอันศาสนาคริสต์
เงินติดกล้อง ของคำตะกร้าเลยสนุก
ตัวอำเภอพรเจริญนะครับ
ข่าวมีสีนั่นคือ
วัดบ้านเอราวัณเก่าพี่น้องบ้านเอราวัณหรือบ้านแก้วสมบูรณ์
เออพี่พี่
หน้าโรงเรียนมัธยมพรเจริญเนาะนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งตรงข้ามกับเป็นพรเจริญวิทยานะครับ นะครับตัวอำเภอเนี่ยมันมันเชื่อมใส่กันกับหมู่บ้านบ้านโคกนิยมเลยเด้อนะมัน มันเป็นเขตเทศบาลไปเลยนะครับ แต่กี่แถบนี้เป็นทุ่งนาเบิดนี่นะครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเบิด
อ๋อ
ต้องเอาหัวอาหารถ้าเกิดว่าถึงฉัน
ก็ซื้อซื้อไว้ให้อีนั่นแหละอี